ในเนื้อหานี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของไทย นั่นคือคำว่าผู้เสียหาย คำคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้ง และส่งผลกระทบมหาศาลต่อทิศทางของคดีเลยทีเดียว ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน จะถูกนับว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมาย ซึ่งในบทสรุปจากคำบรรยายครั้งนี้ เราจะมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของนิยามนี้กัน ผ่านคำพิพากษาศาลฎีกาที่สำคัญสำคัญ เพื่อให้เห็นภาพว่าใครกันแน่คือผู้เสียหายตัวจริง
เอาละเราจะเริ่มต้นจากนิยามพื้นฐานกันก่อนว่า ผู้เสียหายคือใคร จากนั้นไปดูตัวอย่างจากฎีกาจริงที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆ แล้วมาสำรวจสิทธิต่างๆ ในกระบวนการยุติธรรม ต่อด้วยการทำความเข้าใจมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วปิดท้ายด้วยประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เพื่อให้ภาพรวมทั้งหมดสมบูรณ์
หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันอยู่ที่ความแตกต่างระหว่างผู้เสียหายโดยนิตินัย กับผู้ที่เสียหายตามความเป็นจริง ซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สอง วงเล็บ สี่ ได้วางหลักการสำคัญนี้เอาไว้
สถานะผู้เสียหายโดยนิตินัย นี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกสิทธิทางคดีอาญาอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่การร้องทุกข์ การเป็นโจทก์ร่วมกับอัยการ ไปจนถึงการมีอำนาจอุทธรณ์คำพิพากษา ซึ่งเป็นสิทธิที่ทรงพลังอย่างยิ่ง
ทีนี้การจะได้มาซึ่งสถานะอันทรงพลังนี้ มันต้องผ่านเกณฑ์ที่เข้มงวด สาม ข้อ และต้องเป็นจริงครบถ้วนทุกประการ โดยเฉพาะข้อที่ สาม ที่บอกว่า ต้องไม่มีส่วนร่วมในการกระทำผิด ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่าชี้เป็นชี้ตายในหลาย ๆ คดีเลย
ตารางนี้จะทำให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมาก สถานะทางกฎหมายและสิทธิที่มีมันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ผู้เสียหายโดยนิตินัยเนี่ยมีสิทธิในทางอาญาเต็มรูปแบบเลย ในขณะที่ผู้เสียหายตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งจะเน้นไปที่การเรียกค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งเป็นหลัก ซึ่งเราจะเจาะลึกกันต่อไป
ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจริง ๆ จากคำพิพากษาศาลฎีกากันดีกว่า ซึ่งจะฉายภาพให้เห็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างเหยื่อที่ถูกหลอกลวงอย่างแท้จริง กับคนที่มีเจตนาไม่สุจริต จนกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกระทำผิดเสียเอง
เริ่มกันที่ฎีกาประชุมใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ คือฎีกาที่ หนึ่งหกหกหกทับสองห้าหกสอง ซึ่งเป็นตัวอย่างคลาสสิกของเหยื่อที่ถูกหลอกลวงอย่างสมบูรณ์แบบ ในคดีนี้ศาลฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่วินิจฉัยชัดเจนเลยว่า จำเลยแค่ยกเรื่องการวิ่งเต้นขึ้นมาอ้างเพื่อหลอกเอาเงินเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะไปวิ่งเต้นจริง ๆ ดังนั้นโจทก์จึงตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงล้วนๆ ไม่ได้มีเจตนาร่วมกระทำผิดในการให้สินบน ดังนั้นจึงถือเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยอย่างสมบูรณ์
มาดูอีกเคสหนึ่งของการหลอกลวงที่ซับซ้อนขึ้นในฎีกาที่ แปดสองห้าเจ็ดทับสองห้า
ห้าหกหนึ่ง จุดที่น่าสนใจของฎีกานี้คือศาลมองทะลุการกระทำภายนอกไปถึงเจตนาที่แท้จริงของจำเลย ซึ่งมันไม่ใช่การพนัน แต่คือการฉ้อโกงตั้งแต่ต้น เป็นเหมือนการขุดหลุมพรางล่อเอาไว้ เมื่อผู้เสียหายตกลงไปในกับดักนั้น ก็ย่อมถือเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยในความผิดฐานฉ้อโกง เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูภาพในมุมกลับกันบ้าง กลับกันอย่างสิ้นเชิงเลยในฎีกาที่ สองศูนย์เจ็ดเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ที่ผู้เสียหายกลับกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกระทำผิดเสียเอง นี่คือความแตกต่างที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย เจตนาของโจทก์เก่าที่ต้องการจะให้สินบนเพื่อแลกกับผลประโยชน์โดยมิชอบทำให้สถานะทางกฎหมายเปลี่ยนไปทันที จากผู้เสียหายกลายเป็นผู้ก่อให้เกิดการกระทำผิด และสูญเสียสิทธิในการฟ้องคดีไปโดยสิ้นเชิง เพื่อตอกย้ำหลักการเรื่องการมีส่วนร่วมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองดูคำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดสามสองหกทับสองห้าห้าเจ็ด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกรณีที่น่าสนใจ ฎีกานี้ได้ตอกย้ำผลทางกฎหมายที่ตามมาอย่างชัดเจน เมื่อบุคคลใดมีส่วนร่วมในการกระทำผิดแล้ว ไม่เพียงแต่จะเสียสิทธิ์ในการฟ้องคดีด้วยตนเอง แต่ยังทำให้พนักงานอัยการหมดอำนาจที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย หรือทรัพย์สินคืนแทนให้อีกด้วย เมื่อเข้าใจแล้วว่าใครคือผู้เสียหายโดยนิตินัย ต่อไปเราจะมาดูกันว่าสถานะนี้มอบอำนาจและมีข้อจำกัดอะไรบ้างในกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการร้องทุกข์ การอุทธรณ์หรือแม้แต่การเข้าแทนที่คู่ความ ฎีกาที่ แปดสี่หกทับสองห้าหกสอง ช่วยให้เราเห็นขอบเขตสิทธิในการอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมได้อย่างชัดเจน ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นว่าสิทธิของผู้เสียหายนั้นจำกัดอยู่เฉพาะความผิดที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนโดยตรงเท่านั้น ไม่สามารถก้าวล่วงไปในข้อหาอื่นที่เป็นความผิดต่อรัฐได้ แล้วสถานะความเป็นผู้เสียหายเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และโอนให้คนอื่นได้หรือไม่ ฎีกาที่ แปดเจ็ดแปดสองทับสองห้าห้าแปด ได้วางหลักการสำคัญในเรื่องนี้ไว้ หลักการนี้สำคัญอย่างยิ่งเพราะมันตอกย้ำว่าสิทธิในการดำเนินคดีอาญาเป็นสิทธิเฉพาะตัว ที่เกิดขึ้นณเวลาที่เกิดเหตุ และจะผูกติดอยู่กับผู้เสียหายดั้งเดิม ไม่สามารถโอนขายหรือส่งต่อให้ผู้อื่นได้ คำถามต่อไปคือถ้าหากโจทก์ร่วมเสียชีวิตระหว่างคดีจะเกิดอะไรขึ้น ฎีกาที่ สองหนึ่งศูนย์หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด มีคำตอบที่น่าสนใจ คำพิพากษานี้สะท้อนให้เห็นแนวทางของศาลที่พยายามให้การดำเนินคดีสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพื่อไม่ให้คดีต้องสิ้นสุดลงอย่างไม่เป็นธรรมเพียงเพราะผู้แทนของผู้เสียหายเสียชีวิต ในกรณีของสัญญาเช่าซื้อที่มีทั้งผู้เช่าซื้อและบริษัทไฟแนนซ์ ใครคือผู้มีอำนาจที่แท้จริงในการร้องทุกข์เมื่อรถถูกขโมย ฎีกาที่ สองแปดสี่หนึ่งทับสองห้าหกสอง ได้ให้ความกระจ่างในเรื่องนี้ ฎีกานี้ชัดเจนว่ากฎหมายให้ความสำคัญกับบุคคลที่ครอบครองและมีส่วนได้เสียโดยตรงในทรัพย์สิน ให้ถือเป็นผู้เสียหาย ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทางทะเบียนเท่านั้น มาดูกันที่อำนาจสำคัญอีกอย่างของผู้เสียหาย นั่นคือการถอนคำร้องทุกข์ ในฎีกา สี่ห้าสองสามทับสองห้า
ห้าหกหก ฎีกานี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจของผู้เสียหายในการยุติการดำเนินคดีในความผิดบางประเภทได้ แม้ว่าคดีจะดำเนินไปถึงชั้นศาลแล้วก็ตาม และการถอนคำร้องทุกข์นั้นมีผลทำให้คดีสิ้นสุดลงโดยเด็ดขาดตามกฎหมาย ตามมาตรา สามสิบเก้า วงเล็บ สอง หัวข้อต่อไปคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายโดยตรงในเรื่องการเยียวยาความเสียหาย เหตุผลเบื้องหลังการแก้ไขกฎหมายนี้ก็คือการทำให้ระบบยุติธรรมมีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ได้รับความเสียหายอย่างแท้จริง โดยรวมคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาให้ศาลพิจารณาไปในคราวเดียวกัน
นี่เป็นคำถามที่ท้าทายและน่าสนใจอย่างยิ่ง ซึ่งนำไปสู่คำพิพากษาครั้งประวัติศาสตร์ของศาลฎีกาที่ได้ขยายสิทธิของผู้เสียหายออกไปอย่างกว้างขวาง
และคำตอบก็คือได้ ตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งเก้าสี่สามทับสองห้าหกหก โดยที่ที่ประชุมใหญ่ได้วางหลักไว้อย่างชัดเจน ลองนึกภาพตาม เช่น กรณีที่มีการยิงปืนใส่คนขับรถ แล้วกระสุนทะลุไปถูกกระจกรถแตก แม้อัยการจะฟ้องแค่ข้อหาพยายามฆ่า ผู้เสียหายก็สามารถเรียกค่าเสียหายสำหรับกระจกรถที่แตกภายใต้มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้ เพราะมันเกิดจากการกระทำเดียวกัน
แล้วถ้าผู้เสียหายมีส่วนผิดด้วยล่ะ จะยังเรียกค่าเสียหายตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้หรือไม่ ฎีกาที่ สามสองสี่ทับสองห้าหกแปด มีคำตอบที่น่าสนใจมาก
นี่เป็นคำวินิจฉัยที่แสดงให้เห็นความยืดหยุ่นของกฎหมายเลย แม้สิทธิในทางอาญาจะหมดไปเพราะมีส่วนผิด แต่หนทางในการได้รับการเยียวยาทางแพ่งยังคงเปิดอยู่ เพียงแต่ศาลจะพิจารณาลดค่าเสียหายลงตามสัดส่วนความผิดนั้น
ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะเก็บตกอีก สอง ประเด็นสำคัญ เพื่อให้ภาพรวมของเรื่องผู้เสียหายสมบูรณ์ที่สุด ฎีกาที่ สามเจ็ดสองทับสองห้าสี่เก้า ได้ให้คำตอบในประเด็นที่ว่า สิทธิในการถอนคำร้องทุกข์นั้น สามารถตกทอดเป็นมรดกได้หรือไม่
คำพิพากษานี้ชี้ให้เห็นว่า สิทธิบางอย่างในกระบวนพิจารณาที่เกี่ยวกับทรัพย์สินนั้น ถูกมองเป็นส่วนหนึ่งของกองมรดก และทายาทโดยธรรมสามารถใช้สิทธินั้นต่อไปได้
ประเด็นสุดท้ายและสำคัญอย่างยิ่งยวดคือเรื่องของเวลา ฎีกาที่ สองสองหนึ่งสองทับสองห้าหกเจ็ด ได้เน้นย้ำเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน
นี่เป็นข้อควรระวังอย่างที่สุด กำหนดเวลา สาม เดือนในความผิดอันยอมความได้นั้นเป็นเรื่องเด็ดขาด หากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป จะส่งผลให้สูญเสียสิทธิในการดำเนินคดีทั้งทางอาญา และทางแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกันไปทั้งหมด
โดยสรุปแล้วประเด็นสำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้เลยก็คือ การแยกแยะผู้เสียหายโดยนิตินัย ออกจากผู้มีส่วนร่วมในการกระทำผิดให้ได้ การมีเจตนาทุจริตจะตัดสิทธิทางอาญาไปทั้งหมด ในขณะที่มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้เปิดช่องทางการเยียวยาทางแพ่งให้กว้างขึ้น และสุดท้ายกฎเกณฑ์เรื่องเวลาเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญสูงสุด
หากเนื้อหาสรุปคำบรรยายเช่นนี้เป็นประโยชน์ และสนใจที่จะศึกษาเพิ่มเติม
สามารถติดต่อได้ที่ช่องฏีกาเก็ง เพื่อสอบถามรายละเอียด ขอบคุณที่ติดตาม